นี่คือตัวจบของคนห้อยพระแบบสายลุย หน้า3เสริมหลังอีกหนึ่งแบบเน้นๆ ใส่ยาวยืนหนึ่งไปเลยค่ะ จัดว่าเป็นลายกึ่งตันที่แข็งแรงและทนและดูดีตลอดกาลและถือว่าเป็น number one ของที่ร้านสำหรับคนที่เป็นสายลุยตัวจริง มาค่ะ ไปชมอีกลายหนึ่งนะคะ ที่เป็นลายที่เซียนพระเลือกเป็นอันดับหนึ่งของที่ร้านค่ะ เส้นนี้ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับคนที่อยากใส่ยาวๆ ลุยๆ แล้วจบแบบเส้นเดียวเลยค่ะนั่นก็คือลายกระดูกมังกรเหลี่ยมประดับพระได้ 3 องค์หน้า และเสริมด้านหลังอีก 1 องค์ค่ะ ว่าแต่ทำไมคนถึงชอบลายนี้ล่ะคะ เขาเป็นลายถักทอที่ดูดีไม่โปร่งและไม่ตันจนเกินไป สามารถรองรับขนาดไซส์พระแบบกลางๆ และทุกๆซีรีส์ของพระก็จะเหมาะและ match กันได้ดีค่ะโครงสร้างของตัวสร้อยเป็นการถักทอแบบมีความมัน แบบตัดลายเบาๆ ใส่แข็งแรงดูดีไม่เวอร์จนเกินไป นี่คือลายยืนหนึ่งของที่ร้านที่สำหรับเซียนพระที่ชอบขาลุย แล้วอยากให้เป็นตัวจบที่ใส่แบบยาวๆ สอนแนะนำให้เลือกลายนี้น้ำหนัก 5 บาทประดับพระได้ 4 องค์ค่ะหน้าร้านมีสต็อกแบบพร้อมเสิร์ฟลูกค้าทุกท่าน สนใจสั่งทำหรือเช็คสต็อกก่อนมาหน้าร้านนะคะ